สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรวิทย์ชั้นป สอง หน้าที่ที่ผมต้องทำเป็นประจำคือ พับถุงเท้า ให้ทุกคนในบ้าน พับชั้นในของตัวเองและของป๊าป๊า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ บ๊ายบายครับ
เก่งมาก
ร้องเพลง sing sing วิ่ง run run ฝัน dream dream ยิ้ม smile smile ย้าย move move จูบ kiss kiss ปิด close close Think คิดคิด Promise สัญญา เรียกหา call call Fall ตกตก โกหก lie lie Find หาหา ทาสี paint paint จัดวาง set set Forget ลืมลืม ดื่ม drink drink Bring นำมา สนทนา talk talk Walk เดินเดิน Cancel ยกเลิก
Hi, my name is Ronachai. My surname is Bullard. Today I will introduce flower. This is Oxalis triangularia ดอกผีเสื้อราตรี This is common purslane ดอกคุณนายตื่นสาย This is Isola ดอกเข็ม Heliconia ดอกเฮลิโคเนีย This is rain lily ดอกบัวดิน This is Euphorbia milii ดอกโป๊ยเซียน This is Adenium ดอกชวนชม This is Globba ดอกข้าวพรรษา Cape Jasmine ดอกพุด Globe Amaryllis ดอกบานไม่รู้โรย
Take the color paper and cut it into circle shapes fourteen centimeters. Cut the circle into parts one circle make two cone. Prepare five cone for five finger puppets.
Draw animal face and draw the body part of animal on the cone. Stick animal face on the top the cone.
ต่ำ พื้นเพียง เสียงสามัญ ไม้เอกผัน เป็นเสียงโท โอ้หนักหนา ไม้โท ผันเป็นเสียงตรี มีตำรา เช่น คำว่า แมแม่แม้
นอแอแน ไม้เอก
แม่
จอรออิงอ
จริง แน่จริงเอ่ย โอ่งใจ
ชอ
โค
ชงโค พอโอ
โอ่งไม้ ไร่ส้ม ล้มลง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาซินีชูปิชา วันนี้หนูจะมาอ่านคำคล้องจองภาษาอังกฤษนะคะ จัดวาง set set forget ลืมลืม ดื่ม drink drink meet นำมาสนทนา talk talk walk เดินเดิน cancel ยกเลิก work ทำงาน ทาน eat eat Meet พบเจอ Remember จำจำ come มามา อาศัย live live Give ให้ให้ like ชอบชอบ cock ไอไอ ไป go go Throw โยนโยน ตะโกน yell yell Tell บอกเล่า count นับนับ Thank you.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงประกายดาวคงชีพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้จะมาอ่าน ninety-nine Work English Chant ร้องเพลง Sing Sing วิ่ง run run ฝัน dream dream ยิ้ม smile smile ย้าย move move จูบ kiss kiss ปิด close close กระโดด jump jump ตำหนิ blame blame เติมเต็ม fill fill grill ย่างย่าง ล้าง wash wash กอด hug hug reserve จองจองโห่ร้อง cheer cheer Fear กลัวกลัว ตื่นตัว
ตื่นตัว
wake wake Check ตรวจสอบ
เช็คตรวจ
Offer เสนอ Hurry เร่งรีบ Keep เก็บเก็บ
Accept
Accept ยอมรับ ปรับปรุง
Improve
ปรับปรุง Improve ลูบ pat pat Add เพิ่มเพิ่ม เริ่ม start start วาด draw draw เชื่อมต่อ link link link
Think Think
Think คิดคิด
Promise
Promise สัญญา เรียก เรียกหา call call Fall ตกตก โกหก lie lie Find หาหา ภาษี pay pay
Lend
Rent เช่าเช่า เข้า enter
Answer
Answer ตอบตอบ Star stop หยุดหยุด
Put.
Put วางใส่ ดีไซน์ออกแบบ Have มีมี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่าน
เครื่อง
เครื่องหมายจราจร นี่คือป้ายทางม้าลาย นี่คือป้ายเลี้ยวซ้าย นี่คือป้ายเลี้ยวขวา นี่คือป้ายสัญญาณไฟ
ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์ ปันเรืองค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อยู่โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุทุ่งยั้ง วันนี้หนูจะมา ค้นหาคำศัพท์ ความหมายของคำ ข้อหนึ่ง
มันเป็นอย่างนั้น
ปั่นอะไร
นายปั้นเป็ดกับเป็ดน้อย แล้วนายก็ปั้นแม่น้ำ แล้วนายก็ปั้นบนบก
ไหนขอดูองุ่นหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณฐานิชาทองเหล็ก ชื่อเล่นชื่อน้องบี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ วันนี้หนูจะมาอ่านบทร้อยกอง เรื่องผันอักษรต่ำ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ การผันอักษรต่ำ อักษรต่ำ พื้นเคียง เสียงสามัญ ไม้เอก ผันเป็นเสียงโท โก้หนักหนา ไม้โท ผันเป็น สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณฐานิชาทองเหล็ก ชื่อเล่นชื่อน้องบี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ วันนี้หนูจะมาอ่าน บทร้อยกองเรื่องวิชาความรู้ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เป็นอาภรณ์หรู ในโลกยุคใหม่ ค้นคว้าเรียนเอา ทัศนศึกษา เปิดอินเตอร์หรือนานา ล้วนพาสดใส สำเร็จสมใจ หากใช้ปัญญา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ My name is Natisha Surname ทองเหล็ก Nickname น้องบี วันนี้จะมาอ่านคำศัพท์เกี่ยวกับ pets แปลว่าสัตว์เลี้ยงค่ะ Rabbit แปลว่ากระต่าย Lion แปลว่าสิงโต Rooster ว่าไก่โต้งค่ะ Hippo แปลว่าฮิปโปค่ะ Goldfish แปลว่าปลาทองค่ะ Tiger แปลว่าเสือค่ะ Parrot แปลว่านกแก้วค่ะ Dog แปลว่าสุนัขค่ะ Hen แปลว่าแม่ไก่ค่ะ Duck แปลว่าเป็ดค่ะ Hamster แปลว่าหนูแฮมสเตอร์ค่ะ Cat แปลว่าแมวค่ะ Chicken แปลว่าไก่ค่ะ Elephant แปลว่าช้างค่ะ Monkey แปลว่าลิงค่ะ Pig แปลว่าหมูค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วิชาความรู้ เป็น อาภรณ์หรู อยู่คู่ตัวเรา ในโลกยุคใหม่ ผู้ไม่ทุกสิ่งหาได้ หากใช้ปัญญา
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญากร ศรีแสงงาม ชื่อเล่นชื่อพาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ วันนี้หนูทำขนมเทียนไส้หวานค่ะ
เราจะเอาขนมเทียนไปทำอะไรคะ จ้ะ
I have a goldfish. G O L B
ดีลูก
D F I S H Goldfish ปลาทอง I have a horse. H O R S E.
มามาบอกขั้นตอน
มาบอกขั้นตอนครับ
ขั้นตอนทำอะไรครับ
ขั้นตอนทำ
ทำอะไรโรยอะไร
โรยโรยดอกไม้ครับ
โรยทราย
โรยทรายทำยังไงลูกทำไงบ้าง
ให้เอากาวทา
อืม
แล้วก็เอาทรายทาโรย
แล้วก็ทรายไปโรย ทำยากไหมอะ ยากไหมไม่ยากเลย
ไม่
มีสีอะไรบ้างเนี่ยตอบมา ตอบคุณครูสิมี
มีสีเขียว สีฟ้า สีชมพู
สีสีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
กรีน
เอ้ยเก่งเก่ง สีฟ้าเรียกว่าอะไร
บลู
เก่งมาก สีชมพูนะคะ
พิงค์
โอ้เอาไปกี่ดาวดีเนี่ยวันเนี้ย อืม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิรวิทย์ชั้นป สอง วันนี้ผมจะมาผันวรรณวรรณยุกต์คำแล้วเลือกคำเติมลงในในประโยคให้ถูกต้อง ข้อหนึ่งขาวขาวข้าว แดงใส่เสื้อสีขาว นั่งดูข่าว
ทานเรื่องอีกากับเหยือกน้ำ
ณ ป่าแห่งหนึ่ง
ณ ป่าแห่งหนึ่ง ในฤดูอากาศ
ฤดูร้อน
ฤดูร้อนที่มีอากาศ
คะ
หน้าบ้านชาวนา
อะไรคะ
หน้าบ้านชาวนา
อะไรอยู่หน้าบ้านชาวนาคะ
เหยือกน้ำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญากรศรีสันงาม ชื่อเล่นชื่อพาวค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ วันนี้หนูจะมาอ่านบทร้อยกรองเรื่อง วิชาความรู้ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ วิชาความรู้ วิชาความรู้เป็นอาภรณ์หรู อยู่สิ่งหาได้หากใช้ปัญญา ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่าน
ตอบ
ตอบ ตอบคำถามจากบทร้อยกรอง วิชาความรู้ สิ่งใดที่อยู่คู่ตัวเรา
คือ
วิ
คือ
คือ วิชาความรู้
ข้อสอง
ข้อสอง
สิ่ง
สิ่งใด ทัศนศึกษาล้วนพา สดใส เปิด เปิดอินเทอร์เน็ต สำเร็จ สมใจค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์ ปานเรือค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อยู่โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุทุ่งยั้ง วันนี้หนูจะมาอ่านบทร้อยกรอง เรื่อง วิชาความรู้ วิชาความรู้ เป็นอาสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์ ปานเรืองค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อยู่โรงเรียนชุมชนวัดปรมาธาตุทุ่งยั้ง วันนี้หนูจะมาเขียน
กัน
กากบาท
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง หน้า
ข้อ
ข้อความที่
สัมพันธ์
สัมพันธ์
กับภาพ
กับภาพ
ภาพที่หนึ่ง
ภาพที่หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิรวิชชั้นป สอง วันนี้ผมจะมาอ่านบทร้อยกรองเรื่อง วิชาความรู้ เริ่มเลยนะครับ วิชาความรู้เป็นอาภรณ์หรู อยู่คู่ตัวเราในโลกยุคใหม่ ผู้ไม่ขลาดเขลา ค้นคว้าเรียนเอา จึงเข้าสู่ชัย หนังสือนานา ทัศนศึกษา สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิรวิชชั้นป สอง วันนี้ผมจะมาผมจะมาอ่านบทร้อยกรองเรื่อง การผันอักษรต่ำเริ่มเลยนะครับ อักษรต่ำพื้นเคียงเสียงสามัญ สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิรวิชชั้นป สอง วันนี้ผมจะมาฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เริ่มเลยนะครับ Pets สัตว์เลี้ยง I have a monkey. M O N K E Y monkey ลิลิง Hen H E N hen แม่ไก่ Duck D U C K duck เป็ด Goldfish G O O L ไก่โต้ง จบแล้วครับแม่ไก่โต้งเก่งมากๆ
เก่งมากครับ
ต่ำ พื้ เคียง เสียงสามัญ ไม้เอกผันเป็นเสียงโท โทนักหนา ไม้โทผันเป็นเสียงตรี มีตำรา เช่นคำว่า แน แม่ แม้ แน่จริงเอย
อืม